ครับสวัสดีครับผมบอสซีเอ็นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การ get ข้อมูลจาก Database นะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่ผมจะ get มาจาก Database เนี่ยเป็น path ของรูปภาพนะครับ แล้วก็จะใช้ path ที่เรา get มาเนี่ย ดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ เพื่อที่แสดงบนแอปของเรานะครับ chapter นี้ก็จะเป็น chapter รองสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะ อัดมานะครับ ก็คือ จะเป็นการเกี่ยวกับ จะเป็นการทำเกี่ยวกับ Database นะครับ ก็คือคุณสามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้กับ การ insert delete และ update นะครับ chapter สุดท้ายก็จะเป็นการส่งข้อมูลในโปรโตคอล TCP/IP นะครับ ก็คือจะนำมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการส่งไปที่ microcontroller นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การเก็บรูปภาพเก็บยังไงนะครับ การเก็บรูปภาพนะครับ ก็คือ คุณลง XAMPP ถูกไหมครับ หรือว่า AppServ นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ XAMPP นะครับ AppServ นี่ผมไม่รู้นะครับ ก็คือคุณ ตรงนี้ถูกไหม คุณจะมีโฟลเดอร์ XAMPP อยู่นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ถูกไหมครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ htdoc นะครับ โอเคครับ แล้วคุณก็สร้าง path หรือสร้างโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ สร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ก็คือผมจะเรียกว่าเป็น path นะครับ สมมติว่าผมสร้างชื่อว่า image นะครับ ผมต้องการรูปนี้ถูกไหมครับ ผมก็ก๊อปมาวางตรงนี้นะครับ ผมก๊อปมาวางตรงนี้เสร็จปั๊บ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ path image นะครับ พอเราจะเข้าถึงรูปภาพตรงนี้นะครับ เราต้องจำชื่อไว้ด้วยนะครับ ผมชื่อว่า a1 นะครับ นามสกุลนะครับ นามสกุลเป็น png นะครับ โอเคครับ คุณต้องจำ path ตรงนี้ไว้ให้แม่นนะครับ คือต้อง make sure ว่าคุณจำได้นะครับ แล้วก็ลองเข้าดูครับ คุณเปิด XAMPP ก่อนนะครับ โอเค ผมเปิดแล้วนะครับ เป็น localhost เราตั้ง path ชื่อว่าครับ ชื่อว่า image ถูกไหมครับ Image ตรงนี้ถูกไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น มาตรงนี้นะครับ เราจะใช้ path เนี่ยนะครับ path เนี่ยครับ เก็บลงใน database ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับของผมจะเป็น host จริงนะครับ ของผมจะเป็น host จริงนะครับ ก็คือ นะครับ เก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ เก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ ลองก๊อปมาดูครับ ลองก๊อปแล้วก็เอามาวางตรงนี้ครับนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็คือ จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ผมจะอยู่ในโฟลเดอร์ Android นะครับ ชื่อว่าโฟลเดอร์ Android ก็จะมีรูปภาพของผมหนึ่งรูปนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ path Android นะครับ เมื่อกี้ของเราเป็น path image ถูกไหมครับ image เห็นไหมครับ image นะครับ ผม path Android นะครับแต่นี่ของผมจะเป็น hosting ก็คือจะมี domain name นะครับอันนี้เราใช้ localhost ก็คือใช้ XAMPP จำลองออกมานะครับ โอเคครับ พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราได้ผ่านอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะ get ตรงเนี้ยไปที่ Android นะครับ แล้วเราก็จะใช้ path ตรงเนี้ยดาวน์โหลดรูปภาพแกะนะครับ ออกมาโชว์นะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ผม get มาแล้วนะครับ get มาเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เราจะตั้งให้มันนานหรือไม่นานก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณต้องสร้าง PHP นะครับ คุณต้องสร้าง PHP เพื่อที่จะเข้าถึง ตารางฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็คือ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ เพราะผมตั้งใจว่าคลิปนี้จะไม่เกิน 15 นาทีครับ เพราะการอัปโหลดช้ามากเลยนะครับ ก็คือมา SQL Connect ครับ ก็คือ localhost ของเรานะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ XAMPP AppServ นะครับ ผมมั่นใจว่าเป็น localhost ครับ แล้วก็ username password นะครับ แล้วก็ชื่อตารางนะครับ เอามาจากไหนครับ username password แล้วก็ชื่อตาราง เอามาจากตรงนี้ครับ XAMPP ถูกไหมครับ XAMPP เข้าไป เห็นไหมครับ localhost ตรงนี้ครับ มาจากตรงนี้เลยก็ได้ครับ localhost นะครับ username ของเรานะครับ username password อะไรนะครับ โอเค เราเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้เขาเรียกว่า database นะครับ ไม่ใช่ตารางนะครับ ไปที่ database ของเราครับ แล้วก็เลือกตารางซะนะครับ database นะครับ ก็คือเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณ make sure ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ 127.0.0.1 นี่คือก็ localhost นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยว่า localhost ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็เลือกตารางครับ table name ครับ ตารางไหนครับที่เก็บของคุณนะครับ แล้วก็ where ที่ไหนครับ where ที่ column นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะแสดง ให้เห็น ที่ผม ทำไว้นะครับ ที่ยังมีข้อมูลจริงอยู่นะครับ ก็คือ สมมุตินะครับ ก็คือ ติ๊กต่างว่าผมใส่ username password แล้วก็ชื่อตารางนะครับ ชื่อตารางผมใช้ให้ดูกันเลยก็ได้ครับ smart เห็นไหมครับ CM Smart Home ครับ CM Smart Home นะครับ Smart Home Project เห็นไหมครับ localhost นะถูกนะครับ username ผมอะไร password ผมก็ใส่ไปแล้วติ๊งต่างว่าใส่นะครับ แล้วก็ database นะครับ แล้วก็ตารางไหนครับ ตารางไหนครับ มันอยู่ที่ตารางเห็นไหมครับ นี่คือตารางนะครับ นี่คือตาราง ตัวนี้คือ database นะครับ ตัวนี้คือตารางนะครับ ผมตารางชื่อว่า test นะครับ คอลัมน์ไหนครับ where ที่คอลัมน์ไหนครับ เราจะเอาข้อมูลที่คอลัมน์ไหนก็ใส่คอลัมน์นั้นครับ ก็คือคอลัมน์ image นะครับ ผมตั้งชื่อว่า image นะครับ เห็นไหมครับ image นะครับ Where เท่ากับ ถ้าคุณไม่ใส่ตรงนี้นะครับ คุณไม่ใส่ค่าเท่ากับมันจะ where ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมต้องการแค่ตรงนี้ถูกไหมครับ ผม where ที่ id 1ครับ มันก็จะไป get ที่ row นี้และไปที่คอลัมน์นี้ก็คือมาตรงนี้ที่เดียวนะครับ โอเคครับ ผม where value ครับอะไรนะครับ ผมลบทิ้งผมสื่อความหมายเฉยนะครับ ก็คือ where ที่คอลัมน์ image ไม่ใช่นะครับ where ที่ id ถูกไหมครับ where ที่ id where ที่ id where ที่คอลัมน์ id ที่มีค่าเท่ากับตรงนี้ครับ ก็คือผมใส่ว่าเป็น 1 นะครับ ตรงนี้ไง 1 นะครับ โอเค ผมก็มา SQL query ซะนะครับ แล้วก็ fetch ดึงข้อมูลมาเก็บใน array ซะ แล้วก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับ ถ้ามันเข้าถึงหรือดึงข้อมูลไม่ได้เนี่ย ผมให้ echo ออกมาเป็น no นะครับ ถ้ามัน else นะครับ แสดงว่ามันเข้าถึงข้อมูลได้เนี่ย ผมจะส่งตรงเนี้ยออกไปนะครับ โดยกำหนด key ว่าชื่อว่า cs นะครับ ผมว่าเอา result ดีกว่านะครับ result นะครับกำหนดชื่อว่า result นะครับ เท่ากับ object ตรงนี้ก็คือตรงนี้ครับ ที่มัน feed ไปที่คอลัมน์ไหนครับ คอลัมน์ image ไงครับ จะมาดึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะดึงตรงนี้ก็ไปที่อะไรครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ไปเป็น name เฉยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปิดการ connect ซะนะครับ แล้วก็ JSON encode ออกมานะครับ โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ก็สามารถ insert delete ก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ คุณจะ where ที่ไหน insert ที่ไหน delete ที่ไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คุณจะดึงค่าอะไรออกมาเป็น output ที่มาให้แอปนะครับ ก็คือเปลี่ยน 1 2 3 นะครับ โอเคครับ 3 ที่นะครับ โอเคครับ แล้วก็คุณก็มาที่แอปครับ แล้วตอนนี้ผมสร้างคลาส1คลาสนะครับ เริ่มต้นก็คือสร้างคลาส1คลาสนะครับ สร้างคลาส1คลาสที่เอาไว้ในการ get นะครับจาก PHP นะครับ ก็คือใช้ JSON ในการคุยนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะใช้ HTTP นะครับ HTTP post นะครับ นี่ผมสร้าง method หนึ่ง method ที่ชื่อว่า make HTTP request นะครับ จะมีพารามิเตอร์1ตัวนะครับ โอเคครับ มีพารามิเตอร์1ตัวที่ใช้รับ URL ของ PHP ของเรานะครับ โอเค ผมลืมบอกนะครับ ตรงนี้คุณ save PHP แล้ว แล้วคุณก็ไปเก็บนะครับ เก็บใน XAMPP ของคุณนะครับ เก็บใน XAMPP ของคุณนะครับ คุณก็เก็บไว้ สมมุติว่า path นี้ถูกไหมครับ เนี่ยคุณก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าแล้วก็เรียกใช้คุณก็ต้อง make sure ต้องจำ path ได้นะครับ เหมือนรูปครับ โอเคนะครับ ผมจะส่งตรงเนี้ยผมไปอย่างเช่นนะครับ เช่นตรงเนี้ยถ้า host จริงของผมนะครับ host จริงของผม มันก็จะเป็นอะไรนะ cm นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมคุณต้องผมจะส่งอันเนี้ย ส่งตรงนี้มาไปนะครับ ให้ไปเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่สามารถศึกษาได้เองครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย ก็คือ HTTP post เนี่ย ไปอ่านใน Google เองนะครับ ส่วน Buffer Reader เนี่ยครับ ก็คือไปอ่านในหนังสือ Java เกี่ยวกับ I/O นะครับ ก็จะเข้าใจเองนะครับ ผมกะว่าคลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ ก็ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ เพราะว่าการอัปโหลดจะช้ามากนะครับ โอเคครับ พอเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับ โอเคครับ เรามาที่ main activity เอาไปการออกแบบก่อนก็ได้นะครับ ก็ใส่ text view ซะ ผมจะให้มันโชว์นะครับ ผมก็ใส่ text view หรือคุณจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะให้โชว์ image นะครับ ก็ไปที่ widget image view นะครับ ตรงนี้นะครับ ลากมาใส่แล้วก็กำหนดขนาดซะนะครับ แล้วก็มีปุ่ม button หนึ่งปุ่มนะครับคุณเปลี่ยน ID หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ในที่นี้ผมขอไม่เปลี่ยนนะครับ ผมประกาศตัวแปรนะครับ เกี่ยวกับ widget ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็กำหนด by ID ซะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ AsyncTask นะครับก็คือ AsyncTask คืออะไร คือการแยกงานออกมาทำหลัง UI นั่นเองนะครับ ก็จะมี method ให้เรา implement อยู่3 method นะครับ ก็คือ on pre execute นะครับ on pre execute นะครับ do in background นะครับ แล้วก็ on post execute นะครับ โอเคครับ เรามาถึงการจะอธิบายก่อนว่า3 method ที่คืออะไรนะครับ P คือก่อนที่มันจะ execute นะครับ เราจะใช้ในการโหลดไฟล์ใหญ่ ๆ นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นมีก็ได้นะครับ เราต้องการโหลดไฟล์ใหญ่นั่นเอง แต่แค่การ get ข้อมูลมาจาก database นะผมว่ามันไม่ควรมีล็อกนะครับ แต่ถ้าเป็นอะไรนะ เป็นโหลดรูปภาพอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้ครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ ก็คือก่อนที่จะโหลดรูปภาพเงี้ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเอาไว้ใน pre-execute นะครับ on pre-execute เองนะครับ โอเคนะครับ do in background คือการกระทำของมันนะครับ คือจะให้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ จะให้ทำอะไรนะครับ พอทำอะไรเสร็จปุ๊บ มันจะ return เข้ามาที่ on post execute ครับ คือการจบนะครับ จะเป็น method ที่ไว้เซตค่าต่างๆ เช่นว่าเราไป get ข้อความที่ database ปุ๊บ แล้วเราอยากให้มันโชว์นะครับ แล้วก็มา get ตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น AsyncTask ในการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ ผมขอค้างไว้ก่อนนะครับ มาตรงนี้ก่อนนะครับ AsyncTask ในการ get ข้อมูลนะครับ ก็คือเมื่อเราสร้างคลาสหนึ่งคลาสคลาสเมื่อกี้แล้วนะครับ เพื่อในการ get ข้อมูลนะครับ ในการ get ข้อมูลปุ๊บเนี่ย คุณต้องสร้าง object ของคลาสออกมาก่อนนะครับ สร้าง object ของคลาสนะครับ สร้าง object ของคลาสปุ๊บนะครับ คุณเรียกใช้ method แล้วก็ส่งที่อยู่ของ PHP ของคุณไปนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผม logcat ดูเฉยๆนะครับ โอเค แล้วก็มา try catch นะครับ ก็คือ result dot เห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับ dot get string นะครับ dot เนี่ยนะครับ dot get string นะครับ ตรงนี้นะครับ path ต้องเหมือนกันนะครับ key ต้องเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้คุณจะเห็นไหมเอ่ยตรงนี้ต้องเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมต้องเปลี่ยนเป็น URL image นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ คุณต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูว่าคุณใส่คีย์อะไร แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ พอคุณได้เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณกำหนดตัวแปรหนึ่งตัวแปรนะครับ ตัวนี้เป็น global นะครับ เป็น string นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เก็บไว้ที่ตัวแปรหนึ่งตัวแปรซะนะครับ แล้วก็ return มันจะ return เข้า method ตรงนี้ครับ ผมก็ text view set result ไปเลยนะครับ จบครับ มันจะ return เข้า parameter ตรงนี้ แล้วผมก็กำหนดตรงนี้ซะนะครับ มันจะได้โชว์นะครับ โอเคครับ พอจบเรื่องการ get เสร็จแล้วนะครับ คุณ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ ปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ การเรียกใช้นะครับก็คือ new call ที่ชื่อ class ครับ class นะครับ ตรงนี้จะเป็น class นะครับ get url image นะครับ dot execute นะครับ แค่นี้ครับผม โอเค คุณลองรันดูครับครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะครับ จะขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นมาเลยนะครับ จะขึ้นตรงกับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมาเลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราต้องการโหลดภาพจาก path เนี่ยนะครับ จาก URL ตรงนี้นะครับ เราต้องการโหลดรูปภาพจาก URL ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้าง AsyncTask มาหนึ่ง AsyncTask ครับ ในการโหลดรูปภาพนะครับ การโหลดรูปภาพนะครับ โอเคครับ นะครับ ก็คือ สร้างชื่อว่า class download image นะครับ extend AsyncTask มานะครับ กำหนดพารามิเตอร์ซะนะครับ โอเคครับ โอเค ตรงนี้นะครับ p on p execute นะครับ ผมจะให้ dialog progress dialog ขึ้นมาแสดงเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วพอมาถึง do ก็คือการกระทำนะครับ เราจะทำอะไรกันแน่นะครับ ก็คือดาวน์โหลด รูปภาพนะครับ ก็คือใช้ input stream นะครับ ก็คือถ้าคุณไม่เข้าใจตรงนี้คุณไปกลับไปอ่านหนังสือ Java นะครับ ในเรื่องของ I/O นะครับ คุณจะเข้าใจเองนะครับ โอเคครับ thread sleep ก็คือผมอาจจะให้มันหน่วงเวลาก็คือ delay ออกไป 6 ตรงนี้จะเป็นหน่วย millisecond นะครับ ก็คือจะเป็น 6 วินั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถครับให้มันนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เมื่อดาวน์โหลดเนี่ย โอเค เราไม่ได้ ลอง run ใหม่ เมื่อกี้เราปิด ส่วนตรงนี้ไปนะครับ ลอง run ใหม่ดูครับ โอเค ผม ลืมไป ลืมเปิดการกดปุ่มนะครับ ขอโทษทีครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเราจะให้มันขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ6วินะครับ เนี่ยคุณนับไปเลยครับ6วินะครับ แค่เราจะให้มันช้าก็คือลดมันนะครับ ก็คือเหลือ2วิก็พอนะครับ2วิก็พอนะครับ เป็นการ delay มันนะครับ thread sleep เนี่ยนะครับ การ delay มันนะครับ โอเคครับ พอมัน execute เสร็จนะครับ มันก็จะ return bitmap ออกมาที่เป็นรูปภาพนะครับ ก็คือแปลก อันนี้สามารถหาอ่านเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอธิบายครับผม มันจะเข้ามาสู่พารามิเตอร์นี้โดยอัตโนมัตินะครับ ในตอนนี้ก็จะทำการ set image view ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ set image เท่ากับ result นะครับ เท่ากับ result นี่โอเคแล้วก็ให้ progress dialog เนี่ยปิดไปนะครับ แล้วก็ขึ้น toast มาบอกว่ารูปภาพโหลดรูปภาพสำเร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ โอเค ลองรันดูครับ เมื่อกี้เราตั้งไป2วินะครับ ถูกไหมครับ มาแล้วเห็นไหมครับ จะขึ้นเห็นไหมครับ โอเคครับผม concept ที่ผมคาดหวังก็คือ concept ในการรู้ว่าเราควรทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ ในการดึงข้อมูลจาก database ในการเก็บรูปภาพลงใน database นะครับ จุดประสงค์หลักก็มีแค่นี้ครับ ส่วนอันนี้ก็ สามารถ พิมพ์ตามหรือ ถ้าคุณไม่เข้าใจส่วนไหนก็ มาถามหรือว่า Google ก็ช่วยคุณได้นะครับ โอเคครับ ผมหวังว่า chapter นี้ก็จะเป็น chapter รองสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น chapter ที่เกี่ยวกับการส่งข้อมูลแบบ TCP/IP นะครับ เราจะประยุกต์ใช้ในการส่งข้อมูลไปหาไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับผม โอเคครับ โชคดีครับ สวัสดีครับผม